สวัสดีค่ะ วันนี้ครูจะมาเล่าถึงความแตกต่างระหว่าง 아니요 และ 아니에요 นะคะ ซึ่งเป็นคำถามที่นักเรียนถามบ่อยเหมือนกันนะ อย่างแรกนะคะ เราลองมาดู 아니요 ก่อนนะคะ 아니요 ตัวนี้เป็นคำตรงข้ามกับ 네 นะคะ 네 아니요 ตรงข้ามกัน สองคำนี้ต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่คำกริยานะคะ มันเป็นการใช้ในการตอบคำถามนะคะ ถ้าจะแปลเป็นภาษาอังกฤษก็จะเหมือน yes no นะ หรือใช่ไม่ใช่ในภาษาไทยนะคะ ตัวอย่างเช่น มีคนถามเราว่ากินไหม 먹어요 ถ้าเราตอบว่า 네 แปลว่ากิน ใช่ กิน อย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเราตอบว่า 아니요 แปลว่าเราไม่กิน 안 먹어요 หรือ 먹지 않아요 ไม่ ไม่กิน แบบนี้นะคะ ซึ่งตรงคำว่าไม่ในไม่กินเนี่ยมันมาจาก 안 ตรงนี้นะ 안 먹어요 หรือ 먹지 않아요 ตรงนี้คือคำว่าไม่นะ ส่วน 아니요 ตรงนี้คือไม่ ตรงนี้เฉยๆ แค่แบบ no อย่างเงี้ยนะคะ เช่นเดียวกันนะ ตัวอย่างที่สอง ไปไหม 가요 ถ้าเราตอบว่า 네 นะคะ yes แปลว่าไป 가요 ถ้าเราตอบว่า 아니요 no ก็คือไม่ไป เราก็ต้องไปใส่คำว่าไม่ตรงนี้เอาเองนะนะคะ ไม่ไปตรงนี้คือไม่ตรงนี้นะ no 안 가요 가지 않아요 เพราะฉะนั้นนะคะ 네 아니요 ไม่ใช่คำกริยานะ ใช้ในการตอบคำถาม มีคนถามเราว่าชอบไหม 좋아해요 ถ้าเราชอบเราตอบ 네 좋아해요 ถ้าเราไม่ชอบเราตอบ 아니요 좋아해요 เป็นต้นแบบนี้นะคะ อะ อันนี้เคลียร์เนาะสำหรับอันที่หนึ่ง คราวนี้เราลองมาดูนะคะ ต่อมานะ 아니에요 ที่เราเคยได้ยินกันนะคะ จริงๆมาจากรากศัพท์ที่ชื่อว่า 이가 아니다 ที่ตรงข้ามกับคำนามอีดา พวกนี้เป็นคำกริยานะคะ คำนามอีดาก็คือเป็นหรือคือ คำนามอีกาอานิดาก็แปลว่าไม่ใช่คำนามอะไรสักอย่างนะคะ ซึ่งในที่นี้ครูจะผันเป็นรูปโยให้ดูนะนะคะ มันก็จะเป็นคำนามอีดาถ้ามีตัวสะกดนะ คำนามข้างหน้าเขามีตัวสะกดผันเป็น อีเอโย ถ้าคำนามข้างหน้าเขาไม่มีตัวสะกดผันเป็นเยโย ส่วนคำนามอีกาอานิดานะคะ ถ้าคำนามข้างหน้าเขามีตัวสะกดเราใส่ อี ก่อนนะ เป็น อี อานิเอโย ถ้าคำนามข้างหน้าไม่มีตัวสะกดผันเป็นกาอานิเอโย อันนี้ครูผันเป็นรูปโยนะคะ คราวนี้มาลองดูกันนะ ตัวอย่างเช่นคำว่าปังที่แปลว่าขนมปังกับอูยูที่แปลว่านมนะ เช่นถ้าครูจะบอกว่าอันนี้เป็นขนมปัง อันนี้คือขนมปัง ครูจะพูดว่าปังนี่เอโย ถ้าอันนี้ไม่ใช่ขนมปังจะพูดว่าปังนี่อานี่เอโยนะคะ อันนี้คือนมนะ อูยูไม่มีตัวสะกดเนาะ พยางค์สุดท้ายก็จะใช้เป็นอูยูเยโย อันนี้ไม่ใช่นมนะคะ ดูจากพยางค์สุดท้ายไม่มีตัวสะกด 우유가 아니에요 พวกนี้ตรงข้ามกันนะนะคะอ่ะเรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะ ถ้ามีคนพูดว่าหรือถามเราว่านะคะ เป็นคนเกาหลีใช่ไหม 한국 사람이에요 อันนี้เป็นคำถามนะ ถ้าเราตอบ 네 นะคะ แปลว่าเราเป็นคนเกาหลี 네 한국 사람이에요 นะคะ นี่คือการตอบ ถ้าเราตอบ 아니요 แปลว่าเราไม่ใช่ ก็คือ 아니요 한국 사람이 아니에요 พูดง่ายๆแปลก็คือใช่นะคะ เป็นคนเกาหลี ตรงนี้คือ 네 นะคะ เป็นตรงนี้คือ 이에요 นะคะ ก็คือ 이다 นั่นแหละนะคะ อันนี้ถ้าแปลตรงตัวนะ 아니요 한국 사람이 아니에요 คือไม่ใช่ ตัวนี้มาจาก 아니요 ไม่ใช่คนเกาหลี คือไม่ได้เป็นคนเกาหลีอะนะคะ ตรงนี้คือคำนาม 이가 아니다 นะ ตรงนี้เนาะ 이가 아니에요 ตรงนี้คือแค่ตอบ yes no ก่อนนะ 네 아니요 yes no ใช่ไม่ใช่ก่อน ส่วนตรงกริยาเราเป็นอะไรเราไม่ได้เป็นอะไรนะคะ เราใช้ตรงนี้นะ อันนี้คือ 이다 อันนี้คือ 아니다 นะคะอ่ะมาดูข้อควรระวังนะที่เห็นคนเขียนผิดบ่อยๆนะคะ 아니에요 อันนี้ถูกนะ 아니에요 อันนี้คือผิดนะคะ ให้จำไว้เนาะว่ารากศัพท์ของเขาคือคำนาม 이가 아니다 이가 아니다 ผันโยเป็น 이가 아니에요 แบบนี้นะคะอ่ะแล้วก็นี้คือแถมให้นะ อันนี้คือตัวแถมนะคะ ตัวแถมอันนี้คือแถมรูปพันไม้รูปพันไม้ก็คือรูปที่เราใช้กับคนที่เราสนิทนะคะ ระดับความสุภาพพอๆกับเราอะนะคะ เช่นเราคุยกับเพื่อน เราคุยกับแฟนนะคะ ระดับความอาวุโส ตำแหน่งหน้าที่การงานพอๆกับเรานะคะ หรืออาจจะต่ำกว่าเราก็ได้นะ เช่นคุยกับน้อง คุยกับรุ่นน้องนะคะ ที่เราสนิทกันนะ อันนี้จะไม่สามารถใช้กับผู้ใหญ่หรือคนที่เราอาวุโสได้นะคำว่าเน่รูปพันมานของเขาคืออึ้ง 아니요 นะคะ รูปพันไม้ของเขาคือ 아니 พวกนี้คือเป็นการตอบคำถามนะ yes no นะคะนะอ่ะแบบนี้สิ yes no ตรงนี้เนาะนะคะอ่ะส่วน e a o ye o นะคะ มาจากคำนาม 이다 อันนี้รูปพันไม้ของเขาคือ 이야 หรือยาขึ้นอยู่กับว่ามีหรือไม่มีตัวสะกดเนาะแล้วก็ตรงข้ามกันนะคะ 이가 아니다 นะคะ อันนี้นะมาจากคำนาม 이가 아니다 ผันโยเป็น 이가 아니에요 นะคะ พันไม้เป็น 이가 아니야 นะคะ ลองดูตัวอย่าง เช่นมีคนถามเราว่ากินไหม อันนี้อาจจะเป็นเพื่อนนะคะ หรือคนที่เราสนิทถาม แฟนถามเรา 먹어 นะคะ ถ้าเรากินเราตอบ อืม 먹어 ถ้าเราไม่กินเราตอบ 아니 ไม่นะคะ ไม่กิน 안 먹어 먹지 않아 นะคะ หรือแฟนถามเราว่าดีไหมนะคะ 좋아 เราตอบว่า อืมแปลว่าดี อืม 좋아 นะคะ เราตอบ 아니 นะคะ ไม่ดี 아니 안 좋아 หรือ 아니 나빠 นะคะ 나빠 ตัวนี้มาจาก 나쁘다 นะ ที่แปลว่าไม่ดีเป็นคำตรงข้ามกับ좋다อีกทีหนึ่งนะคะสำหรับตัวอย่างที่เป็นคำนามนะคำนามปังตัวเดิมเลยเนาะมีขนมปังที่เราดูไปเมื่อกี้เป็นปังมีตัวสะกดเป็น빵이에요อันนี้รูปพันนายเป็น빵이야นะคะคำตรงข้ามก็จะเป็น빵이 아니야ไม่ใช่ขนมปัง 우유อันนี้เราดูไปแล้วเนาะนมไม่มีตัวสะกดก็ใช้เป็นยาเฉยๆ 우유야เป็นนมนะอันนะคุยกับคนที่เราสนิท ไม่ใช่นมนะ อันนี้ใช้กับคนที่เราสนิทนะคะ ก็จะเป็น우유가 아니야แบบนี้นะคะอันนี้ก็หวังว่าจะเข้าใจมากขึ้นเนาะระหว่างความแตกต่างของ 아니요 นะคะที่ตรงข้ามกับ 네 นะคะที่ไม่ใช่คำกริยานะ แค่เอาไว้ใช้ตอบ yes no แบบนี้นะคะ กับ 아니에요ตัวนี้เป็นคำกริยานะ ตรงข้ามกับ 이다นะคะ มาจากรูปรากศัพท์ 이가 아니다อีกทีหนึ่ง 아니에요เป็นรูปผันโยของกริยาที่ชื่อว่า 아니다นะคะ ซึ่งเราจะผันเป็นรูปอื่นก็ได้นะ แล้วแต่ระดับความสุภาพที่เราจะไปใช้ อาจจะผันเป็น 아니야นะคะ ผันเป็น 아닙니다ผันเป็น 아니에요แบบที่เราใช้ตรงนี้ก็ได้นะคะ เป็นต้นค่ะ